ครูเฮ คืนครูให้นักเรียนทั่วประเทศลดภาระครู เสมา 2เผยกระทรวงศึกษาธิการชงงบจ้างภารโรงให้ทุกโรงเรียนที่ขาด ดีเดย์ 1 พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงกรณีกระทรวงศึกษาธิการเสนอของงบประมาณสนับสนุนให้จัดสรรนักการภารโรงให้สถานศึกษาทั่วประเทศ ว่าจากการลงพื้นที่และได้รับฟังสภาพปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นทำให้ทราบถึงปัญหาของโรงเรียน ว่าการที่โรงเรียนไม่มีนักการภารโรงส่งผลให้ครูมีภาระที่เพิ่มขึ้น นอกจากจะทำหน้าที่ในการสอนนักเรียนแล้ว ยังต้องทำงานที่ไม่ใช่การสอนเช่น ต้องทำหน้าที่ในการซ่อมบำรุง ทำความสะอาดอาคารสถานที่ ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนและอีกหลายๆหน้าที่ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเห็นในปัญหาดังกล่าว จึงอยากให้ครูได้มีเวลาในการเตรียมการสอน รวมทั้งดูแลเด็กนักเรียนและพัฒนาตัวเองมากขึ้น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวอีกด้วยว่า กระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีการตั้งเรื่องของงบประมาณในปี 2567 ในการจ้างนักการภารโรงให้ทุกโรงเรียนที่ขาด โดยจากการรวบรวมข้อมูลพบว่ามีความต้องการนักการภารโรงจำนวน 14,210 อัตรา เป็นเงิน 639,450,000 บาท อัตราละ 9,000 บาทต่อเดือน สามารถเริ่มจ้างได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 นอกจากนี้ในปีงบประมาณ 2568 ยังจะได้ดำเนินการจ้างอีกจำนวน 25,370 อัตรา เป็นเงินจำนวน 2,739,960,000 บาท ซึ่งจะสามารถดำเนินการจ้างได้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2568 จากนั้นก็จะดำเนินการเตรียมการเพื่อของงบประมาณในปีต่อๆไปอีกด้วย